สวัสดีครับ ผมหลวงศิลปภพแสงเดชครับ เป็นเกษตรกรครับ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอุ้ยหมังฟาง คิดว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดของคนเราก็คือความมั่นคงทางอาหาร เริ่มต้นก็ ปลูกข้าวปลูกผักเลี้ยงปลาก่อนครับ ทำให้เกิดความมั่นคงก็คือให้เราอยู่ได้นะครับ ก็คือเริ่มต้นจากการพอเพียงก่อน เราเริ่มจากทำเล็กๆน้อยๆก่อน แล้วเราก็ขยายเพิ่มมูลค่านะครับ ไม่จำเป็นต้องทำมากๆ เพื่อให้ขายราคาผลผลิตน้อย แต่เราทำน้อยเราสามารถแปรรูปและเพิ่มมูลค่าผลผลิตให้มีราคาได้นะครับ
สวัสดีเจ้า ชื่อลังเจ้านามสกุลคำว่อง ตอนนี้แม่ได้เนี่ยทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริที่ว่า ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก เลี้ยงไส้เดือนดิน เอาปุ๋ยมาใส่ผักกิจกรรมของแม่ในสวนก็จะมีเฮ็ดนางฟ้าตัวมีเลี้ยงไก่ไข่พอแม่ทำเป็นผลสำเร็จเนาะเป็นเกษตรตัวอย่างของคนได้สำเร็จปรากฏว่าเดี๋ยวนี้เป็นจริงเป็นจังละแล้วจะกลายเป็นศูนย์เรียนรู้
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐการนะคะณัฐการสิทธิชัยค่ะ อยู่สถานสงเคราะห์เด็กบ้านชัยกุลนะคะ สถานที่นี่เราได้มีโอกาสสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร มีหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างผสมผสานกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ไข่ ไก่เนื้อ เลี้ยงวัว เลี้ยงบือนะคะ เพื่อจะใช้มูลเหล่านี้ค่ะ เพื่อมาทำเป็นปุ๋ย แล้วก็ใส่ผักนะคะปลูกผักปลอดสารพิษค่ะ แล้วก็ทำให้พวกเรามีอาหารกินอย่างเพียงพอนะคะ แล้วก็ทำให้มั่นใจว่ามีความมั่นคงในด้านการดำเนินชีวิตที่ไม่ค่อยเดือดร้อนนะคะ เราอยู่ด้วยกันก็หลายชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ ก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องอาหารการกิน ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีโอกาสเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชุมชน องค์กรต่างๆนะคะ ขอบคุณมากอยาก
การสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำไปสู่การช่วยเหลือของชุมชนในระยะยาว โดยเริ่มจากครอบครัว สามารถดูแลได้หนึ่งชุมชน หนึ่งชุมชนสามารถดูแลได้หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งหมู่บ้านสามารถดูแลได้หนึ่งตำบล และหนึ่งตำบลสามารถดูแลได้หนึ่งอำเภอ